มันมันว่า
ใช่แล้ว
มันนี่
ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงมาพบกับผมมือเก่าครับผู้ใหญ่แปลกวาสันทอด มื้อนี้มี พี่น้องในหมู่บ้านครับเสียชีวิต โรคมะเร็ง ก็จะได้ออกไปเบิ่งไปเยี่ยมไปยามให้กำลังใจพี่น้องเพิ่น สักข้าวกันครับ ภารกิจก็หลาย ประเทศอีหยังไปบุนะครับก็จะไปเบิ่งไปแย่งกัน เป็นเรื่องธรรมดา เฮ็ดจังไดผู้ใด ก็บ่อยากตายจักคนหรอกครับแต่มันตายเราเฮ็ดจังไดในช่วงสถานการณ์ โควิด นะครับ ไปพี่น้องจังไปเบิ่งเพิ่น อยู่งานงานกันแล้วกันครับผมบ้านเจ้าภาพ ไป มันเป็นโควิดตายนะเนาะ ก็มันเป็นว่าเป็นว่าได้เป็นโควิดเด้อ เป็นมะเร็ง รับประทาน หลายบท
บ่บ่นิ่ง
ห่วยห่วยห่วยรถคือยังตันทางมาสั่นเนาะบัดตายตาย จอดแบบใดเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยคือจอดรถแบบนั้นเนาะบัดนี้ โอ้ยเนาะ ไปพี่น้องบัดนี้ ไกลกันอยู่ครับหมู่บ้านนี่ ออกจากคุ้มใหญ่นี่ประมาณสัก สามสี่ กิโลนะครับหมู่บ้านมันยาว ต้องขี่รถออกไปอีกบัก สามสี่ กิโล ก็สิฮอดบ้านเจ้าภาพ โอ้ย หลายคุ้มหลายบ่อน
ได้นะ
เอามาฮอดแล้วบ่อนบัดนี้บ่อนเจ้าภาพสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยกำลังกางเต็นท์พอดีเนาะเอา
โอ้ยบ่บอกก็บ่รู้เด้ มื้ออื่นก็สิพัฒนาสำเร็จเนี่ยมื้อใดสิลงป่ามื้อ
เอาซอยกันซอยกันพี่น้องซอยกัน
เมื่อ
อืม
วันอาทิตย์ติเอ้
วัน
เฮ็ด
ยวัน
จันทร์
จังได
จันทร์เนาะ ไว้โดนไร มันก็บ่ใครได้มันปานใดดอกเฮาก็ระวังเอาบ่ต้องเพิ่นก็ฮู้ดอก
เพิ่นก็ว่ามันเป็นแนวจั่งซี้ล่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นเด้อผู้ใดมาบ่มาก็บ่ว่า
ครับ ครับบ่มาก็จะไปว่าเพิ่นมัน
บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
ครับ
มันเป็นจั่งซี้แล้วเนาะ
อ่ากางเต็นท์ครับสถานการณ์มันเป็นจังซี่เนาะเฮ็ดจังได
อืม
เดี๋ยวได้ก็ได้ไปประกาศบอกเขาเจ้าเก็บเงินเก็บคำเนี่ยนี่ก็เลย
อืม
ถ้าภารกิจกองทุนหมู่บ้านมันบ้านบ้านเลขที่อยู่น้ำยาบ่
ดู
แกอยู่น้ำยานบ่เออคันนี้ผมจะได้ประกาศเก็บทั้งสองอย่าง
เออ
ทั้งกองทุนหมู่บ้านทั้งนั่นให้ให้เอา เอานี่แหละพี่น้องเอาอย่างไทยเห็นว่าไทยพ่อกับยายอยู่ ค่อยๆไทยเอาเล่นไทยแล้ว เอาเอาลงเบิดรอดเดี๋ยวนี้ละบักแตงบักแฟงไอ้บักแฟงครับบักเอื้อว่าได้เฮ็ดหวานไม่เฮ็ดแจกพี่แจกนั่งกินไปไม่ใช่จ่องเราบอกว่าไปซอยเราบ่นะ สิกินไม่กินก็ว่าไปหยังดอกเอามารถมันหลายมันบ่มีขายบ่ได้
ว่ากินจังไหนกะสิอันนี้ตัว กะสิเฮ็ดให้เพิ่นกินนี่ตัวจักว่าบักหลายมื้อเนาะ
เออเฮ็ดให้พี่น้อง มือเฮ็ด เรายาปะครับ
อันนี้ เออ
ก็ลดได้ก็ลดเพราะว่ามันยังบ่เปลียงอย่างฟัง
อืม
แต่อยู่ไว้กินอยู่ดอก อันนี้ของไม่ใช่จ่องมีนุชต้องฝากมาให้
เออ
ของพยาบาลนี่ละแบกไม่มากันมาต้องใช้พูดเนี่ยเนี่ยเฝ้ามาเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเนี่ย
ป้า ป้ากันตัวนาทีไง
ตรวจไปแล้ว
ตอนแล้วโอ้
หลวงพ่อ
ไฟไฟเดตาต้อย
ไปอยู่นี่นะครับ
ไฟติดเนี่ย
ไปอยู่นี่อ่ะร้านเอาไฟมัดเวลาเนี่ยมัดใส่เสานี่ใส่เสาไหนก็ได้
เอาเอาหยังมาเนี่ย เอาได้มาจับมังคนนี่เด้อ
เออ
เอาตะไฟเนี่ยละมาบ่ต้องเกียงเสียงบ่ต้องเอาหรอก เอาแตะมือมือเอาอยู่บ่เอา เกียงเสียงบอกอะไรหรอกว่าเออ
บ่เอาเลยหรอกวะ
บ่เอาบ่เอาดอกเกียงเสียง
เนาะ
บ่ต้องเอามาดอก แค่ว่าการกินเขานี่เขาบ่ให้อยากให้กินเด้พูดถึงเขาสิบ่ให้กินเด้ เขาสิให้ห่อได้ยา นั่งกินนี่เขาสิบ่ให้นั่ง
ว่าไงนี่ถ้าเขาใส่ห่อใส่ห่อ
แม่นครับเขาสิบ่ให้นั่งกินเด้อ
อืม
ให้นั่งแต่ผมมันนั่งเด่นแต่ว่ายังกิน กับผู้จับเพิ่นอยากนั่งกินก็ตั้งหากคนหน่อยๆบ่ต้องไปเฮ็ดหลายก็ได้
อืม
บ่ต้องไปกลางหลาย
เฮ็ดห่อเนาะ
เอาสมอเขาหูเนาะ เอาสมอของผู้เจ้า
อ่า
เขาบ่อยากให้มานั่งกินหรอก
แต่ว่าถ้าเป็นลาบไผลาบมันถ้ามันเราคนอยู่เลี้ยงลาบไผลาบมันก็ดีอยู่
อืม ขายของ เอา
เออ
เจ้าผม
คือเขาบ่อยากมานั่งร่วมกันนะมันอันตราย
ตายเจ้าหง เอามันก็ตายพร้อมกันกับลูกอ่ะเนาะ
ได้
อันคอยว่าของกูกับพ่อเสียแล้ว คอยว่าแล้ว
ยังไหม
ได้ไปไม่ต้น
ไม่เฮงใดสิมีคนไปกวนเนาะที่เนาะ บ่มีคนไปกวนแล้วว่าจังนี้
นี่ลำดีแล้วไปอ่ะ มันปวดได้ไหมเมียล่าเว้ย โอ้ไฟกับไฟขึ้นนั่นแหละเอาตัวไฟขึ้นหน่อย
ครับพี่น้อง ชีวิตคนเราก็มีเท่านี้แหละครับผม มีเกิดมีเจ็บมีแก่มีตายเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาเยี่ยมมายามให้กำลังใจพี่น้องเพิ่นนะครับ ในการสูญเสีย วาระสุดท้ายก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย นะครับถึงคราวถึงวาระของไผของมัน อ่า ถือว่าเป็นเรื่องอุทาหรณ์ให้กับพี่น้อง อ่าสาย สายดื่มเขาเอิ้นนะครับ สายดื่ม ก็มาให้กำลังใจนะครับ เจ้าภาพ แม่เจ้าภาพญาติเจ้าภาพเอาจั่งใดพ้อกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ